มดข่าวพาเพลินสวัสดีครับ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะครับทุกคน สิบ อันดับจังหวัดที่มีจำนวนผู้ติดโควิดเยอะที่สุดวันนี้ครับ อัปเดตต่อเนื่องเกาะติดสถานการณ์วันนี้ สิบเอ็ด มกราคม หกห้า เกาะติดความคืบหน้า สิบ จังหวัดติดสูงสุด จากศูนย์บริหารสถานการณ์ตรวจสอบอัปเดต สิบ จังหวัดอันดับพบผู้ติดโควิดสูงสุด จำนวนผู้ติดโควิดในประเทศรายใหม่วันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตรวจสอบ สิบ อันดับจังหวัด หนึ่ง กรุงเทพมหานคร ห้าร้อยเก้าสิบสาม ราย สอง ชลบุรี ห้าร้อยแปดสิบสาม ราย สาม สมุทรปราการ ห้าร้อยสามสิบ ราย สี่ ภูเก็ต สี่ร้อยหกสิบแปด ราย ห้า อุบลราชธานี สี่ร้อยยี่สิบหก ราย หก นนทบุรี สามร้อยสามสิบหก ราย เจ็ด ขอนแก่น สองร้อยแปดสิบ ราย แปด เชียงใหม่ สองร้อยเก้า ราย เก้า ปทุมธานี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ราย และ สิบ บุรีรัมย์ หนึ่งร้อยหกสิบสอง รายครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ